Hello, hello, can you hear me as I scream your name?
หากเราวันนี้เนี่ยนะคะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองฮอยอันที่เวียดนามเนี่ยนะคะมันมีกิจกรรมอย่างหนึ่งค่ะที่ถือว่าเป็น must have activity there เลยนะคะเป็นกิจกรรมที่พลาดไม่ได้สำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่ไปเมืองฮอยอันนั่นก็คือการขึ้นเรือกระด้งของเขานะคะ เรือกระด้งของเขาเนี่ยนะคะเรียกเป็นภาษาอังกฤษค่ะว่า the basket boat นะคะจะมีลักษณะเนี่ยนะคะเป็นเรือที่เกิดจากการสานจนมีลักษณะแน่นทำให้น้ำเนี่ยไม่มีการรั่วซึมเข้าไปหรือเราสามารถที่จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น the coconut boat ก็ได้นะคะ เนื่องจากเรือเนี่ยนะคะมีลักษณะเหมือนกับมะพร้าวผ่าครึ่งซีกนะคะเป็นลักษณะเป็นกลมๆค่ะเวลานั่งแล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับคนที่พายเลยล่ะค่ะว่ามีทักษะดีแค่ไหนคนที่พายเรือเนี่ยนะคะสามารถที่จะพายเรือได้อย่างสนุกสนานแล้วก็สร้างความเร้าใจให้กับผู้นั่งได้นะคะคำว่าสนุกสนานเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกง่ายๆว่า fun นะคะหรือใช้คำว่า amusing ก็ได้นะคะส่วนคำว่าเร้าใจเนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า exciting ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะบอกว่าการขึ้นเรือกระด้งเนี่ยสนุกสนานเร้าใจเราก็สามารถที่จะใช้คำว่า the basket boat ride is fun and exciting หลายคนเนี่ยนะคะเห็นลักษณะของเรือที่เป็นลักษณะเป็นครึ่งวงกลมเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่ามันจะมีความทนทานขนาดนั้นหรอดูแล้วเนี่ยมันบ้องแบ๊วมันน่ารักซะเหลือเกินนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย basket boat เนี่ยนะคะเป็นเรือที่มีความทนมากเลยนะคะเนื่องจากว่าเป็นเรือที่ทำมาจากไม้ไผ่สานนะคะพร้อมกับเคลือบอะค่ะด้วย น้ำมันสนนะคะการที่ใช้น้ำมันสนทาเคลือบเนี่ยเพื่อป้องกันการรั่วซึมไม่ให้น้ำเนี่ยมีการไหลเข้ามาหากเราต้องการที่จะแต่งเป็นประโยคว่าเรือกระด้งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของฮอยอันเราก็สามารถที่จะแต่งค่ะโดยการบอกว่า A basket boat is a symbol of Hoi An นั่นเองนะคะก็คือเรือ basket boat นะคะหรือ a coconut boat is a symbol of Hoi An นะคะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองฮอยอันนั่นเองนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะในทั่วโลกที่ไหนเนี่ยนะคะมีสิ่งที่น่าสนุกสนานครูฮวงก็จะเอามาเล่าในรายการอย่างแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามกันในทุกๆตอนนะคะสำหรับวันนี้ก็จากกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ